คุณเห็นผู้ชายที่นั่งเก๊กหล่ออยู่บนกองยางนั้นไหมครับ ดูผ่านๆ นึกว่าเจ้าของสนามมาตรวจงาน หรือนักแข่งระดับโปรที่กำลังทำสมาธิก่อนลงสนามใช่ไหม แต่ความจริงคือเปล่าเลยครับ ที่นั่งนิ่งขนาดนั้นไม่ใช่อินเนอร์มาเต็มหรอกนะ คือเดินดูลายสนามซะจนขาลาก ตะคริวจะกินขาต่างหาก เลยต้องเนียนนั่งพักบนยางเก่าๆ กลบเกลื่อนความล้าซะหน่อย แต่ตัดภาพมาที่ความวุ่นวายสิครับ โอ้โห ชีวิตมันคนละขั้ว แดดเมืองไทยก็ร้อนระอุจนประหลอดแทบแตก ขนาดสาวๆ พริตตี้ยังต้องยืนกางร่มหน้าตึงเปรี๊ยะ ส่วนพวกผมน่ะเหรอ ดูสิ ยืนก้มหน้าก้มตากันใหญ่ ไม่ใช่ว่ามุ่งมั่นวางแผนการแข่งอะไรหรอกนะ คือใจจริงก็อยากเงยหน้ามองสาวสวยๆ บ้าง แต่กลัวกล้องจับภาพได้ แล้วหลุดไปถึงเมียที่บ้าน เดี๋ยวจากที่ได้แข่งรถ จะกลายเป็นต้องมาแข่งหลบสากกระเบือแทน สุภาพบุรุษอย่างเราเลยต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนครับ ท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตคนเรามันก็เหมือนสนามแข่งนี่แหละครับ มีวันที่วุ่นวาย แข่งขัน เบียดเสียด เหมือนภาพตอนออกสตาร์ท แล้วก็มีวันที่ต้องผ่อนคันเร่ง มานั่งทบทวนตัวเองเงียบๆ บนกองยางข้างทางแบบนี้ ไม่ว่าจะเหยียบมิดหรือแตะเบรก
เดินดูลาย
ขอแค่รู้จังหวะของชีวิต ก็เข้าเส้นชัยได้เหมือนกันครับ
น้องๆ พริตตี้ มีใครว่างมาช่วยนวดหน่อย